สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Mercedes-Benz S-Class ตัวรหัส W221 แปลงเป็น 223 Maybach นะครับ
I do it again. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what?
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Mercedes-Benz S-Class ตัวรหัส W221 แปลงเป็น 223 Maybach นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากชิ้นแรกนะครับ ว่าเราเปลี่ยนอะไรไปบ้าง ก็เริ่มจากชิ้นแรกก็จะมีกันชนหน้ากระจังหน้านะครับ ไฟหน้าฝาโปรงหน้าแก้มข้างนะครับ แล้วก็จะมีกระจกข้างเปลี่ยนเป็นของตัวใหม่ก็คือ 223 Maybach แล้วก็จะมีบันไดข้างนะครับ ต่อมาด้านหลัง แล้วก็จะมีตัดบังโคลนหลังนะครับ เพื่อที่จะให้ ใส่ไฟท้าย W223 เหมือนเป๊ะ 100%นะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนฝาท้าย ไฟท้าย กันชนหลัง ดิฟหลัง ปลายท่อนะครับ คันนี้ทำออกมาสวยงามมาก ๆ ครับ เดี๋ยวคันต่อไปเราก็จะมีแปลง 221 แปลงเป็น 222 เป็น Maybach เหมือนกันนะครับ คันนั้นก็จะมีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกมาสวยแค่ไหนสำหรับใครที่อยากแปลงนะครับ 221 แปลงเป็น 22 หรือ 223 นะครับ สามารถติดต่อได้ที่Wingmann Garage ครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.